พืชท้องถิ่นแถวนี้ เต็มไปด้วยมะขามหวานมะขามฝักเปรี้ยวเราก็เลยทดลองเอามะขามหวานของเราเนี่ยเสนอลูกค้าที่ต่างประเทศปรากฏว่าผลตอบรับดีมากทั่วโลกมีแต่มะขามเปรี้ยว ไม่มีมะขามหวาน ตลาดหลักของเราเนี่ยอยู่อเมริกาส่วนยุโรปออสเตรเลียในเอเชียแอฟริกาส่งออกอยู่ประมาณ 30-40 ประเทศปีหนึ่งเราส่งออกประมาณ500ตู้คอนเทนเนอร์ค่าไฟฟ้าเนี่ยมันก็ถือว่าแพงมากเดือนหนึ่งเราจ่ายเดือนหนึ่งล้านกว่าบาทเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องหาอะไรมาลดต้นทุนก็เลยเป็นที่มาของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไทยพาณิชย์ก็ดีมากเลยสนับสนุนทันทีจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณไทยพาณิชย์ที่เข้ามา support เราให้เราเติบโตขึ้นมาเป็นร้อยๆเท่าเลยฮะจากเมื่อก่อน โรงงานแห่งนี้ก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 2538 เป็นโรงงานขิง แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสัก 3-4 ปีเราก็เห็นว่าเอ๊ะ พืชท้องถิ่นแถวนี้ เต็มไปด้วยมะขามหวานมะขามฝักเปรี้ยวสมัยนั้นยังไม่มีการส่งออกไปต่างประเทศเราก็เลยทดลองเอามะขามหวานของเราเนี่ยเสนอลูกค้าที่ต่างประเทศปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก เพราะว่าทั่วโลกมีแต่มะขามเปรี้ยว ไม่มีมะขามหวาน ปีหนึ่งเราส่งออกประมาณ500ตู้คอนเทนเนอร์เป็นจำนวนตันก็ 5,000 6,000 ถึง 7,000 ตันแล้วแต่ผลผลิตมากหรือน้อยถ้ามากเราก็ส่งได้มากเพราะว่าทุกวันนี้ไม่พอขายส่วนบริษัทเราเองเนี่ยส่งออกอยู่ประมาณ 30-40 ประเทศตลาดหลักของเราเนี่ยอยู่อเมริกาส่วนยุโรปออสเตรเลียในเอเชียแอฟริกามีครบทุกที่ จุดแข็งของโรงงานเราเนี่ยคือเรื่องคุณภาพ คุณภาพเนี่ยจะต้องดีตั้งแต่ตอนรับซื้อเข้าจาก 100% ที่ซื้อเข้าจะทำการส่งออกได้จริงๆเนี่ยไม่เกิน 70% เพราะว่าเราจะต้องคัดไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อราพวกแมลงพวกฝักไม่สมบูรณ์เชฟไม่สวยพวกนี้เอาออกไปแล้วที่เหลือเราก็เอาไป steam เพื่ออบไอน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ต่างประเทศต้องการเพราะฉะนั้นโรงงานเราเนี่ยเป็นโรงงานอันดับแรกๆในประเทศไทยที่ได้ใบอนุญาตของ FDA ในอเมริกาในการนำเข้าไปขาย การรับซื้อของเราเนี่ยราคาก็จะสูงกว่าโรงอื่นๆที่เปิดรับซื้อเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยชาวสวนเนี่ยคัดเอาคุณภาพดีๆเอาเข้ามาส่งก็ช่วยให้เกษตรกรแถวเนี้ยเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยเราให้คัดสเปคดีๆเพื่อเอามาทำการส่งออกทุกวันนี้ก็เติบโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะมากหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาไม่มีตกเลยทำให้เกษตรกรมั่นใจสิ่งที่เขาปลูกแล้วอยู่ได้สบายๆ ค่าไฟฟ้าเนี่ยมันก็ถือว่าแพงมากเดือนหนึ่งเราจ่ายเดือนหนึ่งล้านกว่าบาทเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องหาอะไรมาลดต้นทุนเราดูจากการเติบโตของธุรกิจชั้นนำของประเทศนี้ทุกๆองค์กรก็พยายามที่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเราก็ดูแล้วว่าเอ๊ะมันช่วยได้จริงแผง solar roof เนี่ยประมาณ 5-6 ปีก็คืนทุนแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ใช้ไฟฟรีแล้วแล้วประกอบกับราคาแผงของเมืองนอกเนี่ยลดลงมากจากเมื่อก่อนต่อหน่วยเนี่ยแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวปัจจุบันเนี่ยถูกลงมากแล้วฮะมาคำนวณแล้วใช้เวลาไม่นาน5 ปี 7 ปีได้ทุนคืนจากสมัยก่อนใช้เวลาเป็น10 ปี เพราะนั้นมันก็น่าลงทุน เราก็เลยมีการปรึกษากับหัวหน้าสินเชื่อของไทยพาณิชย์ว่าเราจะอยากได้แผง solar roof เข้ามาช่วยเรื่องค่าไฟไทยพาณิชย์ก็ดีมากเลยสนับสนุนทันทีก็เลยเป็นที่มาของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาโปรเจกต์แรกติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยเมื่อ2 ปีที่แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณไทยพาณิชย์ที่เข้ามา support เราให้เราเติบโตขึ้นมาเป็นร้อยๆเท่าเลยฮะจากเมื่อก่อนขอบคุณมาก หลังจากเราทำธุรกิจประสบความสำเร็จเราก็ได้ช่วยเหลือบ้านเกิด โดยซื้อเครื่องมือแพทย์บริจาคให้กับโรงพยาบาลแล้วก็เราดูแลพนักงานของเราเนี่ยโดยการทำประกันสุขภาพในโรงงานทั้งหมดเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่สบายหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีเงินก้อนนี้ช่วยเป็น support เขา ก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการทุกๆท่านนะฮะถ้าทุกท่านสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาช่วยธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่หรือเล็กพวกนี้แผง solar roof เนี่ยประมาณ 5-6 ปีก็คืนทุนแล้วขอเชิญชวนทุกๆท่านนะฮะท่านใดต้องการที่จะช่วยโลกร้อนแล้วก็ save เรื่องค่าไฟสามารถติดต่อทางแบงค์ได้ SCB เขาก็จะช่วย support เรา